เอาไงพี่โดนดิผมแม่งรีบร้อนฟันมันนะดิ ไอ้เหี้ยไม่มีตำรวจกับหมอจริงเหรอวะไอ้สัตว์เอาดี
ในเมืองนี้มันสงสัยมันจะมีแค่กูกับมึงอะไม่น่ามีใครมาช่วยมึง
เหี้ยนี่เขาปากดีนะไอ้สัตว์ พูดอะไรเมืองนี้แค่ผมกับมันดูมาดิ เหี้ยมันดีให้รอดเลยควาย ไอ้เหี้ยไม่มีตำรวจวะ ว่าแปลกๆวะนี่ เหี้ยเริ่มเหม็นแล้วกูว่า เหี้ยเริ่มเหม็นแล้วกูว่าเหม็นแล้วงี้เหม็นแล้ว เหี้ยเหม็นขี้แล้วกูว่า ไอ้เหี้ยพวกแกเพื่อนแป้งไปไหนวะ ยำ ยำแล้ว ใช่ครับผมก็งงเหมือนกันเจอแล้ว เจอ แล้ว โดนจับแน่เฮียขอบคุณซันเดย์ขอบคุณครับซันเดย์ขอบคุณครับโอ้นะครับคลิปซับคุณครับผมครับ แม่งเกมแน่บอกให้ ยื่นใบพัดแบรี่ยัง ไม่ยื่นผมใช้ไปโดนปรับให้แม่งหัวโตให้โดนปรับโปรเทคให้โดนแม่งโดยตู้ด่าอีกเหี้ยเต็มระบบ เดือดมากพี่บางบอลเดี๋ยวค่อยแวะไปฟังเดี๋ยวแวะฟังขอเคลียร์ไอ้เหี้ยนี่ก่อน อุ้ยอุ้ยเพียบพวกแกงเพื่อนแป้งมาเต็ม เอาดิเหี้ยเก่งไงสัตว์เอาดิอ่ะในเมืองมีแค่กูกับมึงสองคนเนี่ยเอาเดี๋ยวเอามาอ่ะ เนี่ยเอา26 นาทีครับ26 นาที26 นาทีครับถอยหลังเอาดิไอ้เหี้ยเหี้ยปวกเอาดิควายเก่งเอาดิอ่ะ เอาดิอ่ะคนเดียวลากกูทั้งเมืองเอาดิอ่ะ เอาดิเอาดิ นี่ไงตำรวจดักเรียบร้อยชนไปหนึ่ง เกมแน่แม่จ๋ากูบอกเรียบร้อยอยากแต่
โดนัทโดนัทโดนัท
โอ้โห ยังแพ้เต็มเลย เกมนี้เหี้ยโง่ควาย ลงน้ำลงน้ำลงน้ำยิงไปเลยคุณยิงไปโดนจับไอ้ควายเหี้ยโง่
ยิงหน่อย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 
ยิงเขาหน่อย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 
ล็อกมือได้นี่หว่าลืม มือได้กูลืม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 นิดหน่อยกูลืมกูลืม กูลืมนิดนึงลืมนิดนึง
อุ้ยคุณตำรวจครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ผมโดนห่อเหรอครับเกิดอะไรขึ้นครับ
แยก
7 3 ตัวครับเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ คุณตำรวจเกิดอะไรขึ้นล่ะครับผมงงมากเลยครับมันมีอะไรเกิดขึ้นล่ะครับ ผมโดนอะไรล่ะครับเนี่ยไม่ผมถึงกับโผล่ตรงนี้นะครับคุณตำรวจ
เคสพี่บอกเขาสิว่าเขาโดนอะไร
น่าจะหายใจไม่ออกครับ
ทำไมล่ะครับผมทำไมถึงหายใจไม่ออกครับคุณตำรวจผมไม่รู้เหตุการณ์เลยครับ ผมตกใจมากเลย
ตกใจมากเลยครับ
เอเลี่ยนน้องพี่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นว่ะ
โรงพยาบาลกลางเมือง
ตำรวจแล้วใครเป็นคนทำร้ายผมล่ะครับคุณตำรวจใครเป็นคนทำร้ายผมล่ะครับ
ไม่ทราบครับว่าใครทำร้าย
แล้วงี้เขาต้องโดนคดีความอะไรหรือเปล่าครับผมไม่รู้งี้ผมต้องไปแจ้งเบาะแสที่ไหนยังไงครับเนี่ย
ไปแจ้งที่สน.ได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปสน.พร้อมคุณตำรวจเลยก็ได้ครับ วันนี้ผมไม่มีรถไม่มีอะไรเลยครับ
แกทำอะไรอยู่ครับ
พี่อยู่โรงพยาบาลนะดิ เองมารับพี่ได้เหรอบ้านหลังโรงพยาบาลเอเลี่ยนหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนในเมืองอะนะ
เออโรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลหลักอะโรงพยาบาลเราอะโรงพยาบาลหลักอะ
ได้
เฮ้ยเฮียไอ้ดอกลูกแดงไอ้สัตว์
เขาบอกว่าใครทำร้ายเขา
อันนี้คือ
แป้ง
ใช่ครับผมโดนทำร้ายเหรอครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
แป้งคุยพี่เฉินหน่อยนี่ไง
นี่อ๋อนี่หัวหน้าแป้งเหรอครับไม่หัวหน้าแป้งครับพอดีผมโดนอะไรไม่รู้อะครับช่วยเคลียร์ให้ผมได้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่หัวหน้าแป้งต้องเคลียร์ให้ผมครับเพราะผมไม่รู้ว่าผมฟื้นมาได้ไงครับ
จะไปรู้ได้ไงครับพี่
ไม่คือผมมาโผล่โรงพยาบาลได้ไงครับผมไม่รู้อะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ หัวหน้าแป้ง
หัวหน้าแป้งจัดการเลย
แป้งตีพี่ครับ
เอ้าแล้วหัวหน้าแป้งมาตีผมทำไมล่ะครับ
ไม่ตีใครพูดเลยอะ
จริงๆพี่เฉินอยากเจอเพื่อน
หัวหน้าแป้งทำงี้ทำไมอ่ะ
ใช่ครับแล้วหัวหน้าแป้งทำไมต้องทำแบบนี้ครับผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่าหัวหน้าแป้ง
ผมไม่ได้ทำครับเมื่อกี้หนูเป็นคนไปช่วยครับ
แป้ง
แล้วผมโดนอะไรครับเนี่ย
ก่อนหน้านั้นพี่ไปเก็บ feedback มา เขาอยากเจอแป้งจริง
เจอหนู
เขารอ
แต่พี่บอกว่าแป้งติดเวรอยู่มาไม่ได้นี่ไง
หนูไปช่วยอยู่นี่ไง
ครับผมปัญหาคือโอ๊ย แต่ปัญหาคือผมโดนอะไรผมไม่รู้ไงครับผมโดนอะไรผมไม่รู้เลยครับ
ไม้หนึ่งล้างตา
ไปช่วยครับผมไม่ได้เป็นคน
โอ้โหไม่ไหวหัวหน้าแป้งอำมหิตมากครับผมได้ยินข่าวมาครับหัวหน้าแป้งอ่ะ
หนูไม่ได้ทำ
ไม่แล้วนี่คือผมโดนอะไรครับเนี่ยผมโดนอะไรอ่ะแล้วนี่ผมโดนอะไรครับคุณตำรวจผมโดนอะไรอ่ะ
ถามหมอแป้งเลยครับหมอแป้งบงการ
ใช่ครับ
นอนอยู่ในซอง
คืออันนี้คือหัวหน้าแป้งจ้างคนมากระทืบผมเหรอครับ อันนี้
ใช่ครับหนูพาพี่ออกมาจากซองครับ
โอ้ยเอ้าทำไมหัวหน้าแป้งต้องทำขนาดนั้นนะครับผมทำอะไรผิดเหรอถึงต้องทำแบบนี้ด้วย
ไม่ออกครับ
ไม่หัวหน้าแป้งก็ใจร้ายเกินไปเอาจริงอ่ะถามผมอ่ะ มันอำมหิตเกิน
พี่ต้องใจเย็นๆแล้วพี่มีสติแล้วก็ฟังหนูว่าหนูเป็นคนช่วย
แจ้งครับแจ้งครับต้องแจ้งความครับไปสนเลยไหมครับวันนี้
ได้ครับไปสอนอเลย
แจ้งเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนูเป็นคนทำอ่ะ
นี่ใครเรียกเหรอเรียกเหรอ
ใช่พี่
อันนี้ครับนี่ไปผมลูกศิษย์ผมมาแล้วครับไปครับ ไปเรียกไป เดี๋ยว ได้ครับ
ใครเข้าอะไรปะ
เอ้ยไม่เอาลูกศิษย์ยาลูกศิษย์ยาพี่ขอโทษครับลูกศิษย์ลูกหาผมสดไปนิดนึงครับขอโทษครับหัวหน้าแป้ง
พี่
ไอเรียนนะหัวหน้าแป้งอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นนะหัวหน้าแป้งเราอย่าล้อเล่น
ต้องไปเปลี่ยนซื้อป่ะดีอาจารย์ เปลี่ยนซื้อก่อนนะ
เฮียนะเขากระทืบพี่เลยมันเอาพี่เลย
อีกอันหนึ่งนะ
หัวใจแม่งไส้แตก ไอเล่นไปชอบไหมครับมีครับแต่น้องมันไม่ค่อย stream น้องไม่ค่อย stream ครับ ไอเล่นเร็วดิ
ไม่มีตังค์พี่
ว่าไอ้เฮียเอ้ยมาที่กูมานี่ ไอเล่นนี่ที่พี่มี กระเป๋า
1437พี่ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับคุณผู้หญิงขอบคุณที่มีน้ำใจนะ
นี่ครับ เร็วๆไอเล่นเร็ว
เด็กอยู่พี่
ไอสัตว์เปลี่ยนเพื่อ
ไม่เมื่อกี้เสื้อมันขาด
อ๋อ เฮียแบรี่มันเอาพี่เว้ยเลี่ยนน้อง
ไอสัตว์แบร์เหรอ
เออไอสัตว์แบร์
แล้วไอ้เหี้ย
เออเอาแม่งเลยเอาแม่งหนักเลยเอาแม่งให้หนักเลยไอ้เฮีย เมื่อกี้หมอบอกพี่เกิดจากห่อด้วยมันห่อพี่เลยมึงคิดดูดิไอ้เฮียมันห่อพี่เลยมึงคิดดูดิ เฮียแม่งเครียดจริงแม่งเครียดจริง
แป้งเคลียร์เลย
หัวหน้าแป้งครับผมมาให้ปากคำครับหัวหน้าแป้ง
ไม่ติดต่อสภาติดต่อสภาไปก่อน
ได้ครับ
เมื่อกี้โดนใส่ร้ายค่ะว่าหนูเป็นคนไปทำร้ายร่างกายของคน
ไม่ใช่ผมถามครับเพราะเห็นเขาบอกว่าหัวหน้าแป้งเขาบอกว่าหัวหน้าแป้งเป็นคนบงการนะครับผมก็ฟังจากตำรวจมาอีกที
ค่ะว่าเขาเป็นคนใส่ร้ายหนูว่าหนูไปทำร้ายร่างกาย
ไม่แต่ก็มีหลักฐานพยานนะครับ ว่าตำรวจเขาบอกว่านี่คนนี้หัวหน้าแป้งเป็นคนบงการครับผมเลยคิดได้ครับมันมีเหตุจูงใจนะครับ หัวหน้าแป้ง
คุณทำผมเห็นกับตา
ใช่ครับ
หนูเป็นคนไปช่วยเขาค่ะ
อันนี้
ไม่คืออันนี้คือหัวหน้าแป้งอาจจะขู่ผมหรือเปล่าครับอยากให้ผมหลับจำที่แบบว่าพูดแบบว่าแบบไม่พอใจหัวหน้าแป้งอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ขู่ครับหนูเป็นคนไปช่วยพี่พี่ต้องมีสติก่อน
ไม่ปัญหาคือตอนวันที่ตีไทเดนน่ะหัวหน้าแป้งยังส่งไอ้นี่มาเลยอ่ะยังส่งไอ้นี่เพื่อนไอ้แป้งมากระทืบผมเลยอ่ะ
ไม่มีสติเหรอ
หัวหน้าไอ้แป้งส่งเพื่อน
ใช่ครับ ใช่หัวหน้าแป้งส่งเพื่อนไอ้แป้งมากระทืบยับเลยครับ
ต้องสอบปากคำเพื่อนในแป้งด้วย หรือเปล่าฮะ
หนู
ใช่ครับ
ช่วยพี่คะตอนนี้พี่กำลังเสียสติพี่ต้องฟังหนู
ไม่อันนี้คือแบบไม่คือหัวหน้าแป้งอาจจะแบบว่าแบบมาขู่ฆ่าผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะเขาจะมาห่อผมทำไม
จะทำทำไมล่ะ
เอางั้นหัวหน้าแป้งต้องติดต่อสภาให้ผมนะครับเพราะว่านี่เขายังไม่ยื่นใบพัดผมโดนห่อได้ไงครับหัวหน้าแป้ง
ตรวจ
เอาไอ้แป้งเอาเขาข้างใน
ตัวไฟฉายเลยครับหัวหน้าแป้ง
พามาแล้วเอาเขาข้างในเลยห้องสืบสวนข้างล่างเลย
ขอบคุณครับ อันนี้ผมขอห่อให้น้องผมมาฟังด้วยนะครับเพราะว่าผมโดนทำร้ายเนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาผมต้องมาฟังนะครับ
เอ๊ะเดินตามมาดีรออะไรอ่ะ
เอาหัวหน้าแป้งไม่มาครับหัวหน้าแป้ง
โอ้ยหนูไม่ได้เป็นคนทำ
ไม่ก็ถ้าหัวหน้าแป้งไม่ได้บงการหัวหน้าแป้งก็ต้องไอ้นี่เคลียร์เรื่องนี้ให้ผมนะครับ
เอาเพื่อน
หนูไม่ได้
เอาเพื่อนมาด้วยนะเอาเพื่อนมาเป็นพยานเลย
นี่ครับนี่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเพื่อนผมเนี่ยครับ น้องน้องผมครับเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาผมครับเนี่ย
หนูไปช่วยเขาแท้ๆอยู่ๆหนูก็เป็นคนทำเนี่ยหนูก็งงว่ะ
ผมก็เลยจัดการมันนิดหน่อย
อ่ะเสียงไอ้เหี้ยแบร์นี่ว่า
ก็ได้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลูกศิษย์กูมาได้ควาย ลูกศิษย์กูมาเลยดูดิอุ้ยคุณเราดูครับคุณเราดูครับพูดดิครับขู่ฆ่าครับ
ไม่ได้ขู่ฆ่าครับมีเรื่องกับมันครับ
ดูครับน่ากลัวมากเลยครับนี่ อันนี้ไอ้แป้งใช้ให้บงการหรือเปล่าครับอันนี้ใช่ไหม อันนี้ไอ้หัวหน้าแป้งเป็นคนจ้างคุณมากระทืบผมหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
เอางี้นะพี่ต้องใจเย็นนะพี่ฟังว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับแป้งครับตอนนี้คือเหตุการณ์ของพี่กับเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับหนู
ไม่แต่เขาไม่ยื่นใบพัดแต่ผมเขาจะมาห่อผมทำไมอ่ะ
อันนี้บอสแป้งเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่ไงหัวหน้าแป้งเนี่ยคนรู้จักกันหมด
ตาย
ชัดแล้วนี่ไงแสดงว่ามีคนจ้างมาจริงด้วยเรียกบอสแป้ง
ไม่ได้จ้างครับพี่
แล้วทำไมถึงเรียกกันว่าบอสแป้งครับ
ผมนะครับบอสแป้ง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงชัดแล้ว
ชัดแล้ว
เองแน่อยู่ตรงนี้
ความกันอย่างนี้ตายเลยไม่มีหลักฐาน
คือยังไงอะครับหัวหน้าแป้งทำไมถึงทำแบบเนี้ย
บอสแป้งจ้างไปเท่าไหร่เนี่ย
ไหนบอสแป้งบอกว่าเคลียร์ได้ครับบอสแป้ง
โอ้โห อ๋อที่ปรับจากตอนไทยเดสเอามาจ้างเพื่อกระทืบผม
เอาบอสจำผมไม่ได้เหรอเนี่ย
โอ้โห
เสียชื่อบ้านเสียชื่อเพื่อนในแป้งอะเนี่ย
โอ้โห
หนูจะสั่งหนูสั่งค่ะหนูจะไปช่วยพี่เพื่ออะไรพี่ต้องคิด
ก็อาจจะทำให้เนียนให้ดูแบบว่าคุณแป้งดูแบบว่าปกติครับหัวหน้าแป้ง
โอ้ยพี่หนูก็ปกติ
เพราะขนาดแค่ตอนไทยเดนน่ะคุณยังส่งเพื่อนในแป้งมากระทืบผมเลยขนาดผมถามว่าทำผมทำไมครับเนี่ยเขาบอกว่าเอาแทนไอ้แป้งเขาบอกเงี้ยครับ
บ้ากันไปเองหนูไม่ได้ส่งครับ
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
เองครับ
เสียงไอ้แป้งเลยครับ
ได้ครับคุณตำรวจฝากสืบเรื่องนี้ด้วยครับเพราะเนี่ยผมโดนกระทำเมื่อแล้วคือผมโดนห่อด้วยครับเขาบอกผมฟื้นจากห่อครับ
หนักแล้ว
ก็บอส
ใช่ครับ
ผมบอสบอกให้ผมกับพี่ปัญญา
นั่นไง
ประโยคมากเลย
นั่นไงนั่นไง
โอ้ย
หน้าแป้งครับ
เราไม่รู้จักกันเลยคุณเป็นใคร
ลงมือเลย
ลงมือเลยครับคุณเป็นใครเนี่ย
แล้วคุณปัญญา
ทำไมบอสพูดแบบนี้ล่ะ
โอ้โหโหสภามาแล้วด้วยเอาแล้วหัวหน้าแป้งหนักแน่หัวหน้าแป้งบงการทั้งหมดอ่ะหัวหน้าแป้งหนักแน่
ตายตาย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
เคลียร์คนไป
โอ้โหตำรวจเพียบเลย
เดี๋ยวเชิญข้างในเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เสียหายเลยครับ เชิญเลยครับ
เฮ้ยครั้งนี้เดี๋ยวเขากระทืบผมครับเดี๋ยวเขากระทืบผม
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกหรอกไม่ต้องแยกครับ
เขาจะกระทืบผมไหมครับผบแล้วนะต้องดูความปลอดภัยผมนะครับ
พอดีมัน
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เอาให้การ
เข้าเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
รอบนี้ขอความเป็นกลางนะ
ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
สภาเชิญเลยครับ
คืออย่างนี้ครับ อันนี้คุณอะไรนะครับอันนี้ ADR เขาให้การแบบนี้ครับก็คือ
ครับผม
เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันทั้งคู่ แล้วก็บานปลายถึงขั้น
ไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไม่
จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ เพราะว่าคือผมอ่ะ
ที่จบครับ
เขาอะบอกให้ผมไปหาเขาที่จกแคปเสร็จปุ๊บผมก็ไปครับ แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ากูจะเอาชีวิตมึงเขาบอกว่ามีเหมือนมีคนจ้างวานเข้ามามั้งครับผมก็ไม่รู้แล้วเขาก็มาทำผมเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บผมก็โดนห่อด้วยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยมันยังไม่ยื่นใบพัดเลยถ้าห่อมาโดนสภาปรับนะแต่เขาเหมือนกับว่าไม่รู้ผู้จ้างวานเขาต้องการอะไรครับ ซึ่งมันเป็นคดีที่ค่อนข้างแบบสะเทือนใจผมอยู่พอสมควรครับ
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ มันให้การเท็จครับ
เรามีข้อแก้ต่างตรงนี้ไหมครับขอข้อแก้ต่างตรงนี้หน่อย
ผมมีนะศิลาเป็นพยานนะเพราะผมคุยกับนัศิลาเอาไว้แล้วว่าผมจะตีกับมัน
ไม่แต่มันก็ยังไม่มีเรื่องของบายพาสอะไรที่มันแจ้งเตือนเลยนะครับโกหกหรือเปล่าครับอันเนี้ย
ไม่ต้องยื่นบายพาสแต่วันนี้มันปากดีไงผมก็เลยแบบสั่งสอนมันนิดหน่อย
ผมว่าอันนี้โกหกครับไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริงครับ
ตรงนี้ครับก็คือมันถ้ามันกดแล้วมันคือยังไม่ได้นะเพราะว่า ถ้านายังไม่ได้รับทราบเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับ
บุคคลที่อ้างอิงไม่อยู่
แต่น้าไม่อยู่
มันโกหกครับแอบอ้างครับแอบอ้างแอบอ้างครับ
ไม่ได้แอบอ้างครับถามน้าได้เลยครับเอางี้ไหมเรารอน้ามาแล้วเราก็มาเคลียร์กันดีกว่า
เฮ้ยโหมันพูดง่ายจังเลยครับผมคนโดนกระทำอะครับมันไม่ได้ครับน้อง ได้ครับ
ผมก็โดนมันทำร้ายเหมือนกันมันทำร้ายแดงตับ
คือเอางี้ไอ้คดีตรงเนี้ยครับมันจะไม่มีจะตัดเรื่องของทำร้ายร่างกายไปเป็นทะเลาะวิวาททั้งคู่
อ้าวเฮ้ยเอาอะไรเนี่ยครับเนี่ยผมโดนห่อเลยนะ
ทะเลาะวิวาท
ไม่แต่ผมโดนห่อเลยนะ
อ้าวก็มึงตายไงมึงเลยโดนห่อ
เฮ้ยคุณตำรวจฟังไม่ขึ้นเลยอะไรเอ้า
ที่ผมโดนทำร้ายวิวาทได้ไงครับเนี่ย
ผมโดนกระทำมันกลายเป็นทะเลาะวิวาทเฉยเลย
ตายนะป่านนี้ผมคงเป็นห่อแทน ถูกไหม
เอาแต่อันนั้นคือเอาคือคุณตำรวจเอาฟังจากปากผู้ร้ายทั้งที่ผมเป็นคนโดนกระทำอะนะครับ
มีเคลื่อนย้าย
ตอนนี้ครับเราตอนเนี้ยคือปากเขาเนี่ยเขาให้การยอมรับ เหตุมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยทะเลาะวิวาทกับคุณเฉินเนี่ยคือเอามาเชแดงไปฟันเขาปึ๊บ แล้วก็ ทะเลาะวิวาทกันจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสลบเป็นคุณเฉินสลบถูกไหมครับคุณเฉินสลบเนี่ยก็มีการ
จะพูดอะไรก็ได้
ห่อ
กินยาแล้ว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ต่อไปก็เลยกลายว่าคดีตรงทำร้ายร่างกายเนี่ยก็เลยต้องตัดไปเป็นทะเลาะวิวาท
เฮ้ยแล้วผมไปทะเลาะเขาตอนไหนครับเขามาทำร้ายผมแล้วห่อผมเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยคุณตำรวจอะไรอ่ะ
จริงคุณตำรวจก็เชื่อเหรอครับเนี่ย
โอ้โหงี้คุณตำรวจเชื่อผู้ร้ายเลยนะ
แค่เขาให้การมาครับส่วนตรงแก้ต่างตรงเนี้ยคุณเฉินต้องแก้ต่างตรงนี้ครับว่าจริงหรือเปล่า
มีหลักฐานไหม
การทะเลาะวิวาท
มีหลักฐานไหม วันนี้มีหลักฐานไหม
ไม่คือผมอะเอางี้คือผมต้องแจ้งงี้ก่อนครับ
มีหลักฐานไหมเอามีหลักฐานไหมแค่นี้
หลักฐานอะไรครับที่คุณทำร้ายผมเหรอ
ปากเปล่านะครับ
เอามันก็มีน้องผมก็มีดูเหตุการณ์อยู่น้องผมเห็นเหตุการณ์อยู่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ผมอันนี้ผมขอตัดพยานตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าเป็นพยานเป็นพยานส่วนญาตินะครับ
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เป็นพยานร่วมครับ
หลักฐานปลอม
ไม่มึงใครเนี่ย
น้ำหนักมันไม่มีครับ
ไม่รู้จักครับมึงใครเนี่ย
แล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้าลูกศิษย์อะไรเนี่ยลูกศิษย์อะไรเนี่ยน้องลูกศิษย์ผู้เฮียอะไรเนี่ย
อยู่
เอาคนไม่เกี่ยวออก
อยู่เขาบอก
ไอ้ตำรวจ
เอาออกไม่ได้ครับตำรวจต้องโดนไหมครับไอ้คนเนี้ยคนนี้ก็ต้องโดนไหมครับ
ออกนะครับ
เอา
เข้ามาได้ไง
ร่วมมือกันทำความผิด
อันนี้เกี่ยว
ไม่เอางี้ครับคือผบเราต้องฟังก่อนครับว่าคือผมอ่ะโดนห่อถูกไหมครับ คืออย่างนี้หมายความว่าทำร้ายร่างกายการโดนห่อก็โดนเป็นทะเลาะวิวาทอย่างนี้แหละครับผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับผมหรือเปล่าผมโดนทำร้ายนะครับผบแล้วนะ
อันนี้คือผมก็ต้องมาสืบสวนคดีก่อนอยู่ดีครับว่าเรามีอะไรแก้ต่างไหมถ้าเรามีแก้ต่างตรงเนี้ยไอ้ทะเลาะวิวาทกันสุขปัดตกไปครับ
ใช่ครับคือผมอ่ะถูกกระทำครับเขาล่อผมไปครับเขาโทรบอกให้ผมมาว่ามึงมาเคลียร์กับกูที่แคปมีแต่เบอร์ที่เขาโทรเข้ามาครับตอนนั้นเอง
อ๋ออันนี้มีอะไรที่แบบหลักฐานที่แบบ
แล้วก็มีน้องผมที่นี่ไอแปะไปด้วยกันนะครับได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาเป็นหลักฐานที่แบบเป็นพยานแวดล้อมตรงนั้นคนอื่นได้ไหมครับที่ไม่ใช่แก๊งเดียวกันหรือเป็น
ก็คืออย่างน้อยมีรูปเอามาให้ได้ไหมครับทางนี้น้องผมที่อยู่ด้วยแล้วมีรูปงั้นต้องให้ผมติดต่องั้นติดต่อโทนี่ให้หน่อยครับ
ไอ้
ดูโทรให้ครับ
เชิญเลย
คุณตำรวจอย่างนี้มันก็
โทรก็ได้เนี่ยโทรก็ได้
มึงเกมแม่ไอ้พวกโจร
ถ้าเขามีรูปมันถ้ามีรูป
ใช่ครับ
คือไอ้นี่เลยครับ
จริงครับจริงครับ
วัดเป็นที่หลักฐาน
ชี้แจงเรื่องหอมไหม
ใช่ครับแล้วมีห่อด้วยครับ
เรื่องห่ออันนี้ผมตัดเป็นร่างเป็นร่างที่สองนะครับเป็นตอนที่สองก็คือ ต้องตัดตรงนี้ก่อนว่าเขาทะเลาะวิวาทจนถึงขั้นห่ออันนี้ห่อเป็นตัดเป็นแยกไปเลยเราต้องมาเคลียร์ตรงทะเลาะวิวาทหรือทำร้ายร่างกายก่อนเราต้องมาเคลียร์คดีตรงนี้แค่นั้นเลยไอ้ตรงห่อตรงนี้เขาโดนอยู่แล้วครับเขาโดนแน่นอนอยู่แล้ว
นั่นควาย
นะครับ
แต่ว่าทะเลาะวิวาทนี่มันโดน
ไอ้พวกโรคจิต
ทะเลาะวิวาทจะโดนทั้งคู่ครับ
เฮ้ยเอาอะไรเอา
เราโดนอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาอะไรอะผมบอกแล้วนะอะไรอะผมมาโดนทะเลาะวิวาทได้ไงครับ
มันเขาให้การแบบนี้ครับให้การมันให้เขาให้การว่าอาเฉินทำร้ายเขาก่อน
แล้วโดนอาวุธตีกัน
ผมโดนยิงด้วยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเขาใช้มาเชแดงครับลองดูในตัวได้ครับ
มีจริงครับผมป้องกันตัวครับผมป้องกันตัวครับผมบอกก่อนว่าผมเขาเอาไม้มาตีผมครับ
ผมเป็นคนโดนยิงตกรถก่อนครับ
คือเขาเอาไม้มาฟาดที่ผมผมก็เลยต้องควักมาเชเพื่อออกมาสู้ครับ
แล้วนะเพิ่มเติมนะอันนี้มีพวกยาสลบถุงห่อ
ไม่ผมสลบอะครับไม่คือผมสลบ
ดู
ผมสลบแล้วเขายัดยาผมหรือเปล่าถูกไหมครับคุณตำรวจไม่มีมูลไม่มีอะไรเลยเหรอครับผมเป็นคนสลบนะครับถูกไหม
อะไรจากมันเลยครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าจริงครับผมเป็นคนโดนกระทำนะครับ
มันก็ยังมีความเป็นไปได้ครับว่าเขา
ใช่ไหมฮะ
มีความเป็นไปได้เขาอาจจะหลุด
ถ้าผมยัดอะคุณตำรวจผมยัดยาดีกว่าไหมผมจะยัดทำไมยาสลบถุงห่อ
มันไม่มีตังค์ครับมันเลยยัดไปของพวกขยะอย่างนี้แน่นอนผมคิดว่า
ตังค์มีครับ
อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้เป็นรองก่อน
โอเคครับ
เก็บเป็นข้อมูลรองไว้ก่อนครับ ขออนุญาตค้นตัว
เดี๋ยวรอพี่โทนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอดูพยานหลักฐาน
หวยเอ้ยกูเป็นคนตลกมาแท้ไอ้เหี้ยเหมือนกูจะเกมด้วยเลยสัตว์
ว่าไง
เหี้ยเลยยำ
ไอ้จอน
วันเนี้ยมึงไม่รอด
เฮ้ยว่าแต่คุณตำรวจครับผมเป็นแค่ผู้ต้องหาเนี่ยผมถึงโดนล็อกมือครับไอ้นี่เป็นคนกระทำนะครับ ผมเป็นคนโดนกระทำแท้ๆผมโดนล็อกมือเหรอครับเนี่ย
มาแล้วครับคุณตำรวจ
จบด้วยการที่หนู
เปิดประตูให้
เชิญ
ผมว่ามีการยัดตังค์ตำรวจแน่นอนเลยครับ
นี่คุณ
เชิญเลยครับเชิญฝั่งนู้นเลยครับเชิญฝั่งซ้ายเลยครับ
ครับ
คุณตำรวจครับไม่ใช่ขู่ครับผมมาครับให้มันเดินห่างผมเลยครับคุณตำรวจครับมันเอามือยิงกางเกงผมครับเมื่อกี้
เดี๋ยวดูดี
ครับแยกกันหน่อย
เอาละครับนี่จะเอาอะไรครับ
ไม่คือเนี่ยมันทำร้ายพี่เนี่ยแล้วมันบอกว่าพี่ไปทะเลาะกับมันแล้วมันเลยห่อแบบว่าเป็นเหตุจูงใจให้มาห่อพี่เลยบอกว่าไม่จริงครับ พี่ไม่ได้ทำ
มันผมเห็นเขาห่อแต่ผมไม่รู้ว่าพี่ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
ใช่
เอ้ยไม่รู้ได้ไงโทนี่นั่งรถมาด้วยกันเลยโทนี่เป็นคนขับรถมาให้ครับ i8 ครับ
บ้าพี่ผมไม่รู้จริงครับพี่
ที่ โทนี่บอกว่า
ไม่เอางี้มีหลักฐานไหมล่ะมีหลักฐานไหมล่ะ
ไหมล่ะพี่
ไม่เอางี้เรายังไม่ฟังความตัวนี้เอาตรงนี้ก่อนว่า
ไหม
อ๋ออันนี้อันหลักฐานผมต้องการหลักฐานที่ว่า ใครเป็นคนทำร้ายใครก่อน หรือมีการทะเลาะวิวาทกันหรือเปล่า อันนี้
มันยิงผมก่อนครับ มันยิงยางรถผมก่อน
มีหลักฐานไหมล่ะ
ผมตกรถ
พูดไม่จริงเหรอครับ
มีหลักฐานไหมครับอันนี้
คือผมเห็นแค่ตอนคือผมไปใช่ไหมครับ ผมเห็นเขาอะขับ คือผมมาไปจกแคปพอดี แล้วก็เห็นเขาขับรถอุ้มศพเมียผมไป ผมก็เลยขับตามเขาไปครับ แล้วก็พยายามเข้าไปในบ้านเขา และแต่บ้านเขาอะ NTR เยอะมากครับ ผมก็เลยไม่กล้าทำอะไรมาก แล้วผมก็เลยถ่ายรูปมา ตอนที่เขาอุ้มศพเมียผม
อ๋อก็คือมีรูปไอ้เรื่องคดีอุ้มอะครับ คนนี้เขาโดนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ครับ
แต่คดีที่ปัญหา
แต่อย่างทะเลาะวิวาทเนี่ย
ทำร้ายร่างกายหรือทะเลาะวิวาท อันนี้เราต้องมาเคลียร์กัน
แต่ถ้ากรณีว่าไม่มีหลักฐานทั้งคู่ครับ
มันจะโดนแค่คดีทะเลาะวิวาทอาจจะโดนคดีทะเลาะวิวาทอย่างเดียวครับ
ผมเป็นคนโดนห่อแต่ผมมาโดนทะเลาะวิวาทได้ไงครับคุณตำรวจฟังแล้วโคตรไม่ make sense
ก็ทะเลาะวิวาทแต่คุณแพ้ไงครับ ถ้าคุณชนะคุณก็โดนห่อด้วยไง
โอ้คุณตำรวจมาทำร้ายร่างกายผมฟรีๆอย่างนี้มันก็พูดทะเลาะวิวาทได้ดิไม่คุ้มเลย
นี่ครับคุณตำรวจครับผมมีรูปนี้ครับผมมีรูปตอนเขาถือไม้อะ
แป๊บนึงนะครับ
ถือไม้แล้วถือกำลังถือศพอะแบบยิงตกรถมาแล้วก็ถือไม้แล้วก็หวดตลบครับ
ดูนะครับคุณตำรวจผมเป็นคนโดนกระทำแน่
ถ้ามันไม่รอดนะกูจะเอามึงโดนด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณตำรวจดูดิ
เฮ้ยเอาดูดิคุณตำรวจดูเขาพูดดิครับ มันเหมือนพวกโรคจิตวิปริตเลยนะครับ
อันนี้ข่มขู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ พูดเฉยๆครับไม่ได้ข่มขู่
หนูไม่ได้สั่ง หนูไม่ได้สั่งการ นี่ถ้าตอนจบหนูโดนจับนี่จบเลยนะ
จริงครับจริงครับ
โยนไปหาไอ้แก๊งไอ้แป้งมาละ
ไอ้ที่มึงก็ดิมึงเข้าดิควายกูก็พูดให้มึงเลยโง่
มึงก็พูดช่วย
กูก็พูดอยู่มึงก็โยนไปดิควายโง่
normal
เหตุเกิดจากไอ้แป้ง
บอสแป้งครับสรุปยังไงครับเนี่ย
นั่นไงชัดแล้ว
บอสแป้งบอสแป้งเขาเรียกเราบอสแป้ง
บอสแป้งบอสแป้งไม่รู้จัก
นะครับผมไม่ค่อยสบายกินยาเดี๋ยวว่าวันนี้จะ
เอาไหนว่าจะไม่ทิ้งผมไง
ไม่เคยรู้จักครับผมไหนนั่น ตำรวจครับหนู
โอ้โหสรุปแล้วทำงานกันเป็นทีมเหรอครับที่ทำผมอะ สรุปเขาทำงานกันเป็นทีมเหรอครับที่ผมโดนกระทำอะ นี่ขนาดแกเขามี protect เขายังยอมปลด protect มาเพื่ออุ้มผมเลยคิดดูดิครับว่ามันเรื่องใหญ่ขนาดไหนอะครับ
ไม่ใช่ ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าปลด protect มาเพื่ออุ้มผม
มีแค่ดูไว้
โอ้ย
เช็ควงไมค์กันด้วย
ได้ยินเต็ม
เราล็อกมือดิ
ใช่เหรอ
เออดิ
พี่โดนล็อกมือได้ไงอ่ะ
เขาล็อกกูอะ
อันนี้ได้ข้อสรุปมาแล้วครับ
ครับ
อันนี้ ไอเรื่องทะเลาะวิวาทอาจจะต้อง มาวัดที่หลักฐานแหละคุณ
ใช่ครับ
หลักฐานว่าเขาแบบว่าถือปืนอะไรไหมแบบยิงเราก่อนอะไรเงี้ย
จริงครับ
มีไหมมีไหม
เขาถาม
ครับเนี่ยมีไหม
ไม่เขาถามมึงอ่ะ
ครับน่ะ
มีไหมครับอันนี้
ผมอะไม่มีครับแล้วมันน่ะมีไหมครับ
ผมจะมีอะไรครับผมโดนกระทำครับ
ใช่ครับเราเป็นคนแจ้งความครับว่า
ไอ้โง่
ทำร้ายเขาเราก่อน
เกมทั้งมึง
มันเลยที่จะเอาเป็นทะเลาะวิวาท
โอ้คุณตำรวจผมโดนยิงตกรถใครเขาจะมีเวลาเอามือมาควักมือถือถ่ายรูป
คืออธิบายอย่างนี้ก่อนครับ
ผมโดนห่อนะครับ
วิวาทหรือการทำร้ายร่างกายอะครับมันต้องใช้รูปภาพหลักฐานเป็นหลัก
อ๋อครับผมครับ
คดีความของที่ใช้คำปากเปล่าเนี่ยครับใช้จากฝั่งเดียวกันไม่ได้
โอ้ยเจ็บแขน
รวมไปถึงใช้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ด้วย ต้องเป็นรูปร่างหลักฐานว่าโดนทำร้ายจริง ๆ แล้วเรามีการป้องกันตัวถึงจะเป็นคดีทะเลาะวิวาทครับ
ดูเป็นเลือดกับเป็นเกาะผมได้ไหม
อะไรหลักฐานอะไร
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ในห้องนี้ก่อนนะครับ
เอาได้ครับได้ครับไม่โอ้โหเอาไว้ตายแล้วดูดิจะตีผมเลือดสาดเลยโอ้โหเจ็บหลังจังเลยอะ
ที่เรามีไหมครับ ถ้าไม่มีเราจะโดนจากคดีร้อยว่าเนี่ยก็เป็นทำร้ายร่างกายปกติที่แจ้งไว้นะตอนแรกเลย
ทำไมเป็นงั้นนะคุณตำรวจ
ไม่รับปัญหาคือสภาครับ แล้วนี่คือมันไม่ได้มีการยื่นบายพาสอย่างนี้ แล้วเขามี protect อยู่อย่างเงี้ยมันเขาก็โดนปลดด้วยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเรื่องของตรงสภา
เขาอำมหิตมากเลยครับ
เป็นอีก part หนึ่ง
คุยที่สภา
เลยครับ เป็นคุยที่สภาเลยครับตรงนี้
เต็มเครื่อง
ตรงนี้ผมขอเคลียร์คดีไอ้อุ้มห่อครับ
อ๋อได้ครับ
กายเจ้าหน้าที่ก่อน
ไม่แต่อย่างนี้ถ้า
เจลผมเลยครับ
ไม่แล้วคุณตำรวจอย่างนี้เจลเขาจะไปคุยที่สภาไงครับ
เดี๋ยวสภาน่าจะทำการเรียกตัวใช่ไหมครับอ่อนใจถูกไหม
ใช่ครับ อันนี้คือติดกี่นาทีครับพี่ลานะ
30ครับน่าจะ30ขั้นต่ำ
โอ้ยังไงก็แหกครับไปดูเจ้านี้โจรครับ
ไม่แหกครับ
แหกแน่นอนครับ โจร
ในตัว
อันนี้ให้ทำ
เอ้ยแต่ผมจะโดนยึดเรื่องอะไรครับคุณตำรวจมาขอค้นผมเองอะมันไม่เกี่ยวสิ
เดี๋ยวสภา
ถูกไหมล่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมมาให้ปากคำ
แล้วทีนี้พบสิ่งผิดกฎหมายในตัวครับ
ไม่แต่นี่คือผมมาให้ปากคำไงถูกไหมครับผมไม่ได้เอามาเพื่อนี่ผมมาให้ปากคำอะครับ
อันนี้
924
ไม่ได้ครับมันเป็นของผิดกฎหมายครับในเมื่อตำรวจเห็นแล้วก็ต้องยึดครับ ขออนุญาต
โอเคครับโอเคครับ เมื่อกี้พวกยาหยาพี่ผมก็โดนยึดด้วยเหรอครับ
โดน
ใช่ครับใช่
โอ้โหทั้งที่ผมมาโดนให้ปากคำแท้ๆเลยนะผมเป็นคนโดนกระทำแต่โดนยึดของนะคุณตำรวจฟังไม่ขึ้นเลย
คุณตำรวจต้องยึดนะมันเป็นของผิดกฎหมาย
เข้ามาในสอนอค่ะ
จริงๆก็น่าโดนจับด้วยนะผมว่า
เอาอะไรครับเนี่ยเอาผมโดนยัดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ดูดิมาทำกับผมอย่างนี้ดูสิ มึงหนักแน่พวกอาชญากร คนอย่างมึงไม่ตายดีหรอก
มึงรอลูกพี่กูมาก่อนเดี๋ยวมึงโดน
เออพูดหาใครก็พูดไปเถอะไอ้เฮียสภาพจะโดนจับอยู่เลย
ดีลูกศิษย์ดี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 
อันเจลไหมครับไอ้ค่าปรับเป็นทั้งหมด
เมื่อกี้ไม่รู้จักกันไม่ใช่เหรอคะ
5 ชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้โห
อันเจลครับอันเจลอันเจล
มาได้เจออยู่แล้วครับมันแหกแน่นอน
13,000นะครับติด30 นาทีขออนุญาตส่งตัวครับ
เอาผมให้130,000นะครับแถมให้อะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มันแหกแน่นอนครับมันแหกแน่นอนครับถ้าผู้หญิงมันแหกแน่นอนครับ
รอยครับเชิญครับเชิญครับ
ครับโอเคครับครับผมครับ
แจ้งมาเมื่อกี้ครับ
เชิญค่ะ
ครับ
ก็
สรุปไอ้แป้งรอดแล้วเนี่ย
เออมันต้อง
ไอ้แป้งรอดได้ไง
หัวหน้าแป้งแม่งเอามาหิดจริงหัวหน้าแป้งแม่งโหดจริง
ดูตำรวจดูเขายังใส่ร้ายอยู่เลย
หัวหน้าแป้งแม่งโหดจริงหัวหน้าแป้งแม่งโหดจริง
ยังใส่ร้ายเลย
ชมครับชมทั้งนั้นเลยครับหัวหน้าแป้งโหดครับ หัวหน้าแป้งกับพวกเพื่อนในแป้งโหดครับโหดมากครับ
ครับเนี่ยดู
โหดมากครับหัวหน้าแป้งโหดครับถึงขนาดยอมถึงขนาดควบคุม NTR ได้โหดมากครับหัวหน้าแป้ง ถึงขนาดคุมแก๊งที่เป็น1 ใน 3ไทเดนได้โหดครับหัวหน้าแป้ง
ตำรวจครับเขาหมิ่นประมาทหนูนี่ไม่จับอ่ะ หมิ่นประมาทหนูนี่
ไม่ได้หมิ่นครับชมทั้งนั้นเลยครับมีคำไหนที่หมิ่นครับชมทุกชมทั้งนั้นเลยครับ ผมบอกว่าหัวหน้าแป้งคุม NTR ได้มันหมิ่นตรงไหนครับเนี่ย นี่ผมชมนะเนี่ยหัวหน้าแป้ง
แป้งแต่เขา
พี่เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับหัวหน้าแป้งเขาหลังจะทำอย่างนี้กับผมอีกนะครับขอร้อง
เดินทางปลอดภัยครับพี่